เล่นไม่ว่าใครมืออาชีพเล่นเนี่ย เขาเล่นกันที่กี่เปอร์เซ็นต์ทาย ใครมีตัวอื่นเลขตัวอื่นไหม
ห้า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำไมทุกคนต่างกันอย่างเงี้ย เพราะอะไร ทุกคนนั่งมโน ว่า สามฉันก็อยู่รอดสามฉันก็รับได้สองฉันก็รับได้ห้าฉันก็รับได้หนึ่งฉันก็รับได้ นั่นมันคืออะไร นั่นคือทุกคนคิดไปเอง ว่าแค่ไหนคุณจะรับได้ ถ้าคุณเสียเข้าไปตรงนี้เก้าสิบแปดครั้ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ก็ไม่ถึงเก้าสิบแปดครั้งไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขาเล่นกันจริงๆนะครับที่มีชีวิตรอดได้ยาวนานที่สุด คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณมีระบบขนาดนี้ คุณลงไปเถอะครับ แต่อย่าให้เกินสอง ต่อคู่เลย เพราะว่าคุณไม่ได้เล่นบาย ทั้งหมดไม่ได้เล่นเซลล์ทั้งหมด คนที่คิดว่าลงเปอร์เซ็นต์เยอะคุณคิดว่าได้เยอะเหรอ เปล่า มืออาชีพเขาบอกว่าคุณเสี่ยงเยอะ การที่เราเป็นนักลงทุนเราไม่ใช่นักพนัน เราต้องเอาน้อยไปแลกมากไม่ใช่เอามากไปแลกมาก นั่นแปลว่าเราได้มากเราเสียมากไม่มีประโยชน์ โอเคไหมฮะมีใครจะถามอะไรเพิ่มไหม
ถ้ามันได้กำไรอะครับ
ฮะ
ถ้ามันได้กำไรเราจะคิดจากห้าเปอร์เซ็นต์ของกำไรหรือคิดจากห้าเปอร์เซ็นต์ของทุน
โอ้เข้าใจคิด ตรงเนี้ย ถ้าตรงนี้มันเปลี่ยนมาเป็นบวกนะครับ เราก็ลงห้าเปอร์เซ็นต์เซลล์ กำไร คูณครับ เห็นไหมครับ คูณกลับตอบคำถามได้ยัง คุณก็คูณกลับ ก็ห้าเปอร์เซ็นต์คุณก็เพิ่มไปเรื่อยๆเห็นยัง เงินทุนคุณจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์คุณยังคงเดิมแต่ล็อตคุณจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ความเสี่ยงที่คุณเสี่ยงแต่ละครั้งแต่ละครั้งจะเท่าเดิมทุกวัน ทำยังไงก็ได้ให้คุณคุมความเสี่ยงให้ได้ ถ้าคุณคุมความเสี่ยงไม่ได้ ทุกอย่างต้องจบลง หนึ่งคุณหมดทุนแล้วก้าวออกไป มีเรื่องเดียว แล้วคุณต้องยอมรับมัน ผมเคยเห็นนะครับเทรดเดอร์รุ่นรุ่นเดียวกับผมที่ต้องไปทำงานตอนอายุสี่สิบ
คนว่าทั้งสองคนอยู่
ผมเห็นมาหมดแล้ว
วีน่าเดี๋ยวไม่ได้โฟกัส น้องมีแค่สอง
โอเคใครมีคำถามไหมฮะ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เข้าแล้วเหรอ
น้องๆที่แอด Facebook ไปนะครับ ที่ผมยังไม่ได้รับ ไม่ได้แปลว่าผมไม่รับนะครับ ผมแปลว่าผมขอดูหน้าก่อนตอนนี้ เพราะว่าช่วงหลังนี่ ด้วยการที่เราไปขวางผลประโยชน์ใครหลาย ๆ คนเข้า นะครับ ก็จะมีคนที่ เอาเราไปพูดในทางที่เป็นทีแรกเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงเท่าไหร่คนอ่านเอง เจ้าของอ่านเองโอ้โหพระเจ้าช่วยไก่และดีมากพอตอนที่สองตอนที่สามออกมาเนี่ยเงามากครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ